สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้สาวเจ้ยกะเตรียมตัวสิไปเขาโคกเขาป่าไปหากินหาอยากแล้วค่ะพี่น้อง แต่ก่อนอื่นก็สิมาแนะนำตอนนี้อันนี้อยู่เฮือนอยู่ มาแนะนำสิ่งดีๆ คือเก่าแล้วค่ะ พี่น้อง จุฬาเซรั่ม จุฬาเซรั่มเด้อค่ะเด้อ อยากงามคือสาวเจ้ยไปออกแดดซุมื้อซุมื้อ ก็จัง งามเพิ่นว่า
จุฬาเซรั่ม
ค่ะ
ช่วยฟื้นฟูผิวกระจ่างใสกระฝ้าริ้วรอยเรียบเนียน
เนียนค่ะ
จุ ฬาเซรั่ม
สนใจอินบ็อกซ์ทางเพจสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ หรือคอมเมนต์ว่าสนใจสาวเจ้ยสิเข้าไปตอบคอมเมนต์เองค่ะพี่น้อง แล้วก็ เดี๋ยวสิทิ้งไอดีไลน์ให้นำเด้อค่ะเด้อ ทางเพจก็อินบ็อกซ์ทาง YouTube ก็พิมพ์คำว่าสนใจ เดี๋ยวสาวเจ้ยก็สิเข้าไปทักเองค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ คนสั่งและใช้เยอะมากอีหลี ช่วงนี้เขาใส่หลายอีหลี ทีมงานเฮาที่ออกแดดเฮ็ดคอนเทนต์นี่ ใส่แทบทุกคนเลยค่ะ การันตีไป ลุย
ไปได้เวลาแล้วครับ แดดออกแต่เช้าไปลุยเลยครับ
เออ
ฝากไว้นำเด้อครับเด้อ จุฬาเซรั่มครับ ผู้หญิงใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ดีครับผม
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวเจ้ยลองพามาเลาะป่าหาเห็ดอีกเบิ่งค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 18 เมษา 67 เด้อค่ะเด้อ บางเทื่อก็บอกนาทีที่ 2 ที่ 3 เพิ่นก็บ่ได้ฟังว่าคลิปสดคลิปใหม่ สาวเจ้ยสิเฮ็ดคลิปเรียลไทม์ เขาเอิ้นว่าอีหยังเกาะ สดใหม่ทุกวันค่ะ คันเอฟซีเก่าเพิ่นก็สิฮู้
มันก็บ่ถึงกับเรียลไทม์ เรียลไทม์คือสด
สด โอ้ ไลฟ์สดจังซี่นั่นนะ
แม่น
โอ้ ก็บ่ได้ไลฟ์สดดอก ก็ไปปล่อยตอนบ่ายเนาะ หาตอนสายจังซี่ ก็ไปปล่อยตอนบ่ายตอนแลงจังซี่ บางเทื่อแล้วแต่การตัดต่อเนาะค่ะเนาะ
ก็สดใหม่ทุกมื้อครับ
ไปเบิ่งไปลุ้นกันเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิหมานปานใด ก็มันฮ้อน มันแล้งเอาโพด ไป
ไป สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับทุกท่าน ทุกผู้ทุกคนครับ ไป ตามไปลุ้นกันเลยครับผม
มา เห็นแล้ว
ดอกแรกแหกหมานครับ
โผล่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งตัวนี่ เห็ดผึ้งตับเต่า ตับเต่าหรือปลาทามจังซี่นะ คนแน่เพิ่นโซลีกันนะ
อันนี้เขาเอิ้นตับเต่าทามครับ
ตับเต่าทาม
แม่น ตับเต่าอยู่ป่าทาม นี่
หม่องนี้ก็สถานที่มันบ่หลายแหม มันเลยออกบ่ค่อยหลาย มันก็พอได้เขียนแม่นมันออก มันก็พอได้เล็มจังซี่
ก็มีแฟนคลับเพิ่นคอมเมนต์ถามอยู่เด้ว่า แม่นป่าเดียวกันกับไอ้เชิดกับพี่จิ๋มไปเอาบ่ คนละป่าครับ คนละจังหวัดเลย คนละอำเภอ
อันนั้น
ของไอ้เชิดกับพี่จิ๋มน่ะเพิ่นเก็บอยู่แถวบ้านเพิ่น
อยู่สตึกบุรีรัมย์
อยู่สตึกครับอันนั้นอยู่ริมซี่ริมซี่หลงบ่
อันนี้ แม่นอันนี้อยู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
แม่น แม่นครับ
อยู่อำเภอโนนนารายณ์
อำเภอโนนนารายณ์คนละหม่องกันเด้อครับ
สาวเจย เป็นคนอำเภอสนมหาเลาะหากินหาอยากไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องนั่นแหละ กะเพิ่นก็สงสัยเนาะว่าบ้านสาวเจยฝนตกบ่บ่ตกค่ะบ่ตกเลยแห้งร้อนคือกัน
พุ่นล่ะครับต กตั้งแต่ต้นเดือนสิ้นเดือนว่าหั่นล่ะ
ไป ลุ้น
ฮะ ก็บ่ได้คาดหวังคือเก่าเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันบ่แน่บ่นอน
ดอกที่สอง
บางดอกก็ดึงยากอีหลีเด้พี่น้องบ่แม่นว่านั่นเด้
อยู่หากอีหยังต้นลิงต้นเหมือดแอต้นอีหยัง
หูลิงบ่
ต้นหูลิง เห็นบ่แห้ง
นั่งเกียบเลย
หลงและคุณแค้วแล้วโอ้ยลิขสิทธิ์เขาบ่ล่ะ อัน
เนี่ยบัดของเฮาคือบ่มีลิขสิทธิ์
นั่นว่าปืดๆปาดๆเฮ็ดก็งามสาวเจยก็งามคันอยากงามทักหาสาวเจยเด้อค่ะเด้อ ออกแดดออกลมออกฝนออกฟ้าออก แดดก็แห้ง
ครับ แนวดีแนวดี
นี่ดี
แนวดีแนวงาม
คันอยากงาม
ใส่ละดอกเห็ด
นี
เดี๋ยว่โอ้ยขาดเครือไม้
เอ้า คือใหม่ บ่ได้ลีลาแต่สาแน่ โอ้ย
เต็มเต็มครับ ตับเต่าปลาทาม ใบไม้ถมให้เพิ่นนั่นน่ะ
อันนี้ตับเต่าปลาทามนี่สิมีกินเฉพาะตัว
แม่นแม่นครับ
ก่อนจะทำเมนูอาหารต้องลวกก่อนถ้าคนไม่ชอบกิน แต่เห็ดตับเต่าปลาทามก็จะให้เก็บความรู้อีกนิดนึงเขาว่าก็ว่ากันมาเนาะ เห็ดตับเต่านี่เป็นยาอายุวัฒนะเด้อค่ะเด้อคันผู้ใดกินได้เด้แบบว่าบ่ต้องลวกน้ำทิ้ง
แม่น
แต่ไม่มีรสชาติขมค่ะ
ก็
บ่ขม
หลายๆท่านเพิ่นคอมเมนต์มาแบบนั้นอีหลีครับ
แม่น
เป็นยา
เป็นยาอายุวัฒนะ
อันนี้บ่เชื่อก็ต้องเชื่อแม่นบ่ล่ะโอ้ใบไม้แห้งใบไม้แห้ง ใบ อันเปลือกหอย
บ่เอาบ่ได้ดอกมันแตกเขือบมันแห้งอ่ะ
นะ โอ้ ก็แห้งเนาะ
แตกเขือบแล้ว
แม่น โอ้สองดอกครับพี่น้อง นี่ติล่ะ เห็ดก็อยากออกอยากเกิดพ่อเห็ด แต่ฝนก็บ่ตกให้จังซี่แหมพี่น้อง ก็จักสิว่าจั่งใดกบก็ฮ้องนี่ยามกลางเว็นบ่แม่นว่าบ่ฮ้องครับ อยู่ป่านี่ เพิ่นก็สิคุยกันเรื่องฝนตกหรือบ่ตกติเนาะพี่น้องเนาะนกก็ได้ เว้าแตกสวดสวดอยู่
นำก้นมา นำก้นมา นำก้นมา
จังได๋จังว่านำก้น นำหน้าบ่ได้นะ
นำก้นมา
ย้านกินหั่นนำก้น
บ่ต้องย้าน จังได๋มันก็หนีบ่พ้น หนีบ่มุมอยู่แล้ว
แม่น จังได๋ผมก็บ่ติดอก โอ้ย ย้อนแสง เอาแล้วครับ เอา ได้ฟ้อนได้รำอีกแล้ว พี่ดอกหนึ่งเธอกลายไปหยัง
นะ
เอาดอกนี้ก่อน เดี๋ยวไฮไลท์เอาไว้พุ้น
อันนี้มีแม่บ่เห็น
นะ
ถ้าได้สุยหัวแล้วต้องเอา นี่คือเป็นความฟลุกหรือความบังเอิญที่เฮาคาดคะเน แล้วเฮามาหมานจังซี่
เอาง่ายๆ เก็บเห็ดก็
พอได้แกง
มันก็เป็นการคาดเดานั่นแหละพี่น้อง ว่าป่านี้ป่านั้นเห็ดสิออก แต่ว่าการคาดเดานี่ก็มีหลักการครับ เพราะว่าเฮาเอาแต่ละปีแต่ละปีนี่มากะเบิ่งว่าเห็ดอันนี้ เห็ดชนิดนี้ออกเดือนนี้ช่วงนี้จังซี่แหม
เฮาซ้อม
แม่นครับ ก็บ่แม่นว่าเฮาสิไปแบบเดาๆ เลย มันก็บ่แม่น
จากประสบการณ์จังซี่
ครับผม แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละปีนะครับ
แม่น จากที่ตรงนี้ไม่เคยออกมา 2 ปีแล้ว
แม่น
ข้าง
หม่องนี้นี่ นี่สดๆ นี่ดีล่ะ มัดออกเลย เงานี่ ถมไว้ ปิดไว้
งาม
เอาแล้วพี่น้อง งับ งับ งับ
น้อยหลายก็เดาไว้ก่อนแหละ
ว่าแล้ว เอาไว้ก่อนละ เด้งรัดไว้ก่อนแหมพี่น้อง นี่แหละครับ ความม่วน ความฮา มาสองคนก็บ้าได้
เอ้ย ง่วงงามคือเขา เจ้า เพิ่น ป๊าด อีพ่ออีแม่ เอ้ย เบิ่งสิบังแดดให้
บังแดดให้เนี่ย ออกมาสิบ่งาม อุ้ย เอา
มันสิว่าลีลาเด้อ เห็ดมันน้อย ก็เลยช้าแน่
ครับ
เอาง่ายๆ ก็เพราะมันได้นาทีเนี่ย
มันก็หายากเนาะ ก็จักสิว่าจังใด
โอ้ย เบิ่ง
มึงติล่ะ งามบ่พี่น้อง ปานเลข 11 แหม เฮ็ดเปิ้นเวินอยู่
คือเห็ดเมืองนอกเนาะ เมืองนอกเพิ่นว่ามีแต่คือเห็ดเมืองนอก
คือกันครับ คือกันเลย ขาใหญ่ๆ ดอกจังซี่ล่ะ แต่ว่า
อันนั้นเห็ดเผิ้งหวาน
แม่น ความหวานความแซ่บอาจสิแพ้ต่างประเทศ เพราะว่าของเพิ่นนั่นหวานอีหลี ยอมรับ ผมก็เคยกินแล้ว หวาน หวานจ้วยเลย
ได้กินนำไผ
ได้กินนำอีแม่
อีแม่
ขนาดตากแห้งเด้นี่
อีแม่ <laughs> มาอยู่สุรินทร์อีแม่ แต่กี้อีแม่ เดี๋ยวนี้อีแม่
เอาไป ไปครับ อยู่ในพุ่มพุ่นละ สาวเจ้ยเอิ้นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพามุด มา บัดนี้พี่น้อง เน้นๆ เลย
เท่าที่เห็นห้าดอก
นะ
ก็บ่คิดว่า
เดี๋ยวเก็บดอกที่เห็นก่อน ว่าซั่น
เกิดอยู่นั่น อันนั้น
พื้นที่นี่เป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมมาได้ 2 ปีเด้อพี่น้องนี่
2 ปีกว่า
นี่เพิ่งกลับมาออกอีกปีนี้แหละครับ ล่าสุดเลย
คือบ้านบ่าวโยง
แม่น ก็ดีใจอยู่ครับที่เห็ดเพิ่นออกอีกนะ
นึกว่าแต่สิบ่ออกเลย
นี่แหละครับ เพราะผมแบบชวนรณรงค์ขอความร่วมมือกันแบบว่าหาอยู่หากินแบบเชิงอนุรักษ์แหม นี่เห็นบ่ เห็ดเพิ่นก็ยังออกให้เฮาได้เก็บกินอีกเห็นบ่
บางเทื่อสาวเจ้ยก็เอาเสื้อปล่อยไว้เด้อ ดอกเขา เก็บไปจั่งซี้ก็เอาไว้
แม่นครับ บางเทื่อหันดอกใดเฒ่า เฮาเอาอยู่พี่น้อง เอาอยู่กะต่า แต่ว่าพอถ้าไปฮอดรถแล้วหันมันเป็นแนวใหม่ เฮาก็เอามาถิ่มไว้หม่องเก่านี่ล่ะ ย่างเอามาถิ่มไว้ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายซื่อๆ ไปเถอะ ยับไปพุ้น
โชคดี โชค
งามๆ ครับ
ก็สิเว้าว่าโชค โชคอีหลี เพราะว่ามันหน้าแล้งเนาะ ใครจะไปเชื่อเดือนเมษายน
แม่น
ก็ต้องเว้าเน้นย้ำแน่ นี่
นี่ติล่ะ
หาแต่พอดี หาเขาขึ้นบ่ได้ดอก เพราะว่าอยู่นั่น บ่ได้แกงในหนึ่งอะ มา
ไป นำไปเลยครับ ติดๆ เลย ปึ๊บ ไป อย่าวิ่นเด้อพี่น้อง อย่าวิ่นเด้อ
แม่นหยังก็บ่ต้องจ่ม
แม่เอ๊ะ นั่น อย่าดึงไว้ติละเครือไม้
รอด รอด โอ้ย เห็นบ่
งามๆ ครับ
หนีบบีบอันนี้เลย เฮ้ย
ได้บ่
หาขาก่อน ขาคือสีใหญ่
ๆ ตัดโลด เออ บ่เป็นหยังดอก
เออ นี่
เพิ่นดอกเพิ่นหนีบกันกับต้นไม้แหมพี่น้อง นะ งามครับ ประทับใจ ถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะชะลอความแก่
เนาะ
อีหลีเด้
อีหลี อีหลี
แม่น ผมฟังๆ มึงนี่แม่นอีหลี
มาอ้าย เจ้าเห็นดอกเห็ดบ่
ใช่แล้ว
มีผู้ใดเหลียวเห็นดอก
บ่เห็นแล้วเนาะ ใส่ โอ้ย
ยังบ่
จักสิเห็นจั่งใดเนาะสีคือกันกับใบไม้ปานนั้นนะอยู่ในหลืบอีกในเปียงหม้องเพิ่นอยู่ก็ได้
ฝนตกมาจักหน่อยบัดนี้ก็หกมาบ่ได้แล้ว เพราะว่า เพิ่นผู้เธอ ก็สิมาประจำการ
มันก็จักสิว่าจั่งใดเนาะธรรมชาติ
ตอนนี้ มันแล้งมันแห้งก็พอมา
มันเป็นแหล่งหม้องของเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง สิไปว่าเพิ่นก็บ่ได้ มึงในเปียง เพิ่นเป็นตาอยู่บ่ซั้นเอา
นอนเย็นสบาย
แม่นจักว่าผู้ใดแหน่แหล้วผู้เธอจักเธอหลายเธอแล้วเธอนั่นเธอนี่เธอยาวเธอสั้นมีเบิดครับ แต่เฮาก็คือว่านั่นล่ะเฮาก็มาหาอยู่หากินอยู่ไผอยู่มันหันเห็นกันก็ หนีไผหนีมันนั่นล่ะ <laughs> เพิ่นก็ตื่นเฮาเฮาก็ตื่นเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องบ่ได้อยู่นำกันดอกบ่ได้ไปนำกันดอก บ่เป็นหยัง แต่ก็บ่ได้เครียดให้กันเด้ต่างคนต่างไปก็พอ ไปหมดอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง เฮ้ยพอ คานเอาเลยบ่คานก็บ่ได้ โอ้ย เนี่ยลำบากเนาะหาอยู่หากินซุมื้อนี้ก็ได้
อดทน มันร้อน
แม่นครับ เบื้องหลังนี่ไปฮอดรถนี่ยางตายออกทุกคนนี่ ทั้งเปียกทั้งเมือก
เฮ้ยละทางออก
ทางออกทางพี่มาทางซ้ายพี่ ผมก็อยู่ในหลืบคือกัน <laughs> อยู่ในถ้ำ <laughs> เนาะ คักอีหลีพวกเฮานี่ เอาอีกแล้วได้ย้อนแยะย้อนเยาะย้อนย้อนอีกแล้วพี่น้อง
นะ ความพยายาม อยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ดูด
ว้าย เฮานี่คักก็พยายามเด้นี่
หมุน นี่ งามคูค่ะพี่น้อง
งัวงามคูครับงัวงามคูอีกแล้วพี่น้อง
สิตัดเอาซะสิดอกเอาเหลือ
โอ้ยมีดแม่ตะยานแท้
เป็นอย่างเหลี่ยม
เหลี่ยมอยู่ภาพอยู่
เฮ็ดแบบมันถือแดดเนี่ย
งาม ตึงครับ
ตึงขึ้นหน้าเขาเฉยนี่แหละ
เนาะ ว่าเดี๋ยวเฮ็ดอ่องตองอยู่ มา
พอแล้วเบิด
พอแล้วครับ หอมปาก
มันเบิดเหรอ
หอมปากหอมคอแล้ว ว่าแม่นเลาะมึงคักแล้วล่ะ
ได้แนวแก้เมื่อยบักว่านก
<laughs>
สมๆหวานๆได้แกงหนึ่ง
ฮะนี่
กะเฮ็ดมื้อนี้กะมีเจ้าของแล้วเด้อค่ะ มีเจ้าของแล้ว
เจ้าของเพิ่นจองไว้ เพิ่นว่าเพิ่นอยากแห้ง
หาแข้งหายกว่าแม่ม่านไปละ ไปเฮือนแล้ว ก็ฝากไว้น้ำเด้อค่ะพี่น้องสำหรับ ผู้ใดอยากงามอยากหน้าขาวสวยใสไร้สิวไร้ฝ้าไร้ตกกะ จุฬาเซรั่มค่ะสั่งซื้อกันมากใช้กันมากช่วงนี้สวัสดีค่ะเพราะว่า
ไปแล้วครับพี่น้องหลังสงกรานต์แม่นอากาศร้อนๆเล่นน้ำร้อนๆแล้วก็บำรุงผิวหน้า
แดดแห้ง
ด้วยจุราเซรั่ม ฝากไว้ด้วยนะครับ
โลลาบ่แมนรา
นะจุฬาเซรั่ม
เออ เออ <laughs>
<laughs> สนใจติดต่อ ID ไลน์สาวเจยได้ครับหรือคอมเมนต์มาทาง YouTube หรือว่า inbox ทักมาทางเพจของสาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะได้ครับสวัสดีครับ